สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus Life on the World ธรรมชาติมักสรรสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้เราได้พบได้เห็นกันอยู่เสมอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ใช่ว่ามนุษย์เราจะได้สัมผัสหรือว่าพบเจอกับความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติกันได้ง่ายๆ และในคลิปนี้แอดจะพาทุกคนนะคะไปสัมผัสกับการรวมตัวของเหล่าสัตว์ต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลกที่ทั้งแปลกมหัศจรรย์และที่สำคัญคุณนะคะสามารถจะสัมผัสให้เห็นด้วยตาของคุณได้ ซึ่งมันจะมีอะไรบ้างนั้น ลองไปชมกันเลยค่ะ การรวมตัวของหิ่งห้อยแห่งเทนเนสซี สำหรับสัตว์อย่างหิ่งห้อยแล้ว พวกมันนะคะขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่น่ามหัศจรรย์ที่สามารถเรืองแสงได้ทำให้ในเวลากลางคืนนะคะ หิ่งห้อยเหล่านี้ดูมีเสน่ห์ชวนหลงไหล แต่ก็ใช่ว่าเราจะได้เห็นการรวมตัวของพวกมันได้ง่ายๆหรอกนะคะแต่มีสถานที่อยู่แห่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าที่นี่มีการจัดแสดงแสงสีของหิ่งห้อยในธรรมชาติที่พิเศษมากๆเพราะเป็นการรวมตัวกันนะคะของหิ่งห้อยจำนวนมากที่พร้อมใจกันทำการแสดงแสงสีในช่วงเวลากลางคืน ซึ่งจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม หรือว่าช่วงต้นเดือนมิถุนายนของทุกปีณบริเวณภายในพื้นที่ป่าของอุทยานแห่งชาติเกรทสโมกี้เมาน์เทนในรัฐเทนเนสซีนะคะของสหรัฐอเมริกา เรียกได้ว่าเป็นการหาคู่ที่น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยล่ะค่ะ เพราะที่นี่จะมีหิ่งห้อยนะคะกว่า สิบเก้า ชนิดอาศัยอยู่ และพวกมันก็พร้อมใจกันส่องแสงสว่างวาบขึ้นมาพร้อมๆกันในทุกๆสองนาที เรียกได้ว่าเป็นสถานที่สุดมหัศจรรย์นะคะ ที่มีผู้คนต่างก็หลั่งไหลมาเพื่อเข้าชมการแสดงของหิ่งห้อย เรียกว่าปีหนึ่งเนี่ยหลายหมื่นคนเลยทีเดียวล่ะค่ะ การรวมตัวของนกแสนสวยแห่งทะเลสาบสฟอน อยากลองสัมผัสบรรยากาศที่เหมือนหลุดมาจากเทพนิยายกันดูสักครั้งไหมคะ ทะเลสาบสเวสโล หรือที่รู้จักกันในชื่อทะเลสาบหงส์นั้นนะคะ เป็นทะเลสาบที่ตั้งอยู่ในเขตไซบีเรีย ใกล้กับหมู่บ้านอูโรไซนอร์ ซึ่งทะเลสาบแห่งนี้มีความพิเศษตรงที่มันได้ขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลสาบที่น้ำไม่เคยหยุดนิ่ง เพราะไม่ว่าในฤดูหนาวที่หนาวเหน็บแค่ไหนก็ตาม ที่นี่นะคะกลับเต็มไปด้วยกิจกรรมต่างๆมากมายเพราะมันเป็นที่ชุมนุมของบรรดาหงส์แสนสวย นับร้อยร้อยตัว รวมถึงนกอื่นๆนะคะ อีกมากมาย ที่ต่างพากันมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ทั้งๆที่โดยทั่วไปแล้ว หงส์นะคะ มักจะเลือกบินไปทางใต้ ที่อากาศไม่รุนแรงมากนัก แต่สำหรับในทะเลสาบแห่งนี้ มีความพิเศษตรงที่มีแหล่งน้ำแร่อุ่นๆมากมาย ที่ช่วยให้อุณหภูมินะคะ ภายในทะเลสาบนั้น สูงกว่าศูนย์องศาอยู่เสมอ แม้ว่าอากาศโดยรอบจะลดลงเหลือ สี่สิบ องศาก็ตามนะคะ การรวมตัวของเหล่าจระเข้ที่เมืองปากา หากคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่กลัวจระเข้เพราะความดุร้ายของมันแล้วก็แอดขอแนะนำให้ลองไปเยือนสถานที่แห่งนี้กันค่ะซึ่งเขาว่ากันว่าที่นี่เต็มไปด้วยจระเข้ที่สุดแสนจะเป็นมิตรกว่า สองร้อย ตัวซึ่งอาศัยนะคะอยู่ในเมืองปากาซึ่งเป็นเมืองเล็กๆของประเทศกานาเมืองแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในฐานะของเมืองที่นับถือจระเข้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีตำนานต่างๆมากมายที่บอกเล่าถึงเรื่องราวที่เป็นที่มานะคะของการนับถือจระเข้เนื่องจากพวกมันมีพระคุณต่อผู้ก่อตั้งเมืองแห่งนี้ซึ่งก็ไม่มีใครรู้จริงๆเลยนะคะว่าจระเข้เหล่านี้พวกมันมาลงเอยและก็อาศัยอยู่รวมกันอยู่ที่เมืองปากาได้ยังไงทั้งๆที่สระน้ำของที่นี่ไม่ได้มีทางออกสู่ทะเลอย่างสมบูรณ์อีกทั้งจระเข้บางตัวนะคะก็มีอายุมากกว่า แปดสิบ ปีเลยทีเดียวล่ะค่ะซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะสามารถที่จะนำอาหารมาให้หรือว่าถ่ายรูปคู่กับจระเข้หรือบางครั้งก็ยังสามารถขึ้นไปนั่งบนหลังของมันเพื่อถ่ายรูปก็ยังได้เลยนะคะแต่ถึงแม้จะเชื่องสักขนาดไหนสำหรับแอดแล้วก็ขอผ่านก่อนนะคะ การรวมตัวของเหล่าวานร ถ้าพูดถึงลิงแล้วก็ที่เมืองไทยเรานะคะก็มีลิงอาศัยอยู่จำนวนมากแถมยังมีชื่อเสียงดังกระฉ่อนไปทั่วโลกจากการที่พวกมันนะคะยกพวกตีกันจนนึกว่ากำลังนั่งดูกิลวอลอยู่เนี่ยล่ะค่ะซึ่งโดยสถานที่นะคะที่ขึ้นชื่อว่ามีลิงเยอะที่สุดในประเทศไทยนั้นก็คงหนีไม่พ้นเมืองลพบุรีเนี่ยล่ะค่ะซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งพิภพวานรที่ไม่ว่ามองไปทางไหนเราก็จะเห็นวิถีชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ร่วมกันกับลิงเต็มไปหมดซึ่งบางครั้งลิงเองเขาก็มีมุมน่ารักน่ารักแต่บางครั้งนะคะพวกมันก็อาจจะสร้างปัญหามาให้บ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนกับสัตว์ก็ยังสามารถอยู่ร่วมกันได้อีกทั้งยังมีการจัดเทศกาลโต๊ะจีนลิงขึ้นเป็นประจำนะคะทุกปีในช่วงวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนจนทำให้จังหวัดลพบุรีนะคะโด่งดังไปทั่วโลกและหลายๆเว็บไซต์ต่างก็ยกให้งานนี้ติดหนึ่งในสิบอันดับเทศกาลที่แปลกที่สุดในโลกอีกด้วยล่ะค่ะ การรวมตัวของงูจำนวนมากที่แคนาดา หากใครที่เกลียดและกลัวงูแล้วก็สถานที่แห่งนี้นะคะคงทำให้คุณฝันร้ายไปตลอดกาลแน่ๆเลยล่ะค่ะ Nazis Snake Den ที่ตั้งอยู่ในเมืองเมนิโทบาของแคนาดาแห่งนี้ในช่วงปลายเดือนเมษายนไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมของทุกปีที่นี่นะคะจะมีการจัดงานรื่นเริงของบรรดางูที่พร้อมใจกันมารวมตัวเรียกได้ว่านับหมื่นนับแสนตัวเลยทีเดียวล่ะค่ะซึ่งเดิมทีพื้นที่บริเวณนี้นะคะเคยอยู่ใต้น้ำมาก่อนจึงทำให้มีโพรงหินที่มีรอยแตกแยกมากมายที่กลายเป็นที่ซ่อนชั้นดีของเจ้างูกาเทอร์และเมื่อถึงช่วงหาคู่พวกมันก็พร้อมใจนะคะกันขึ้นมารวมตัวกันยั้วเยี้ยแบบนี้ล่ะค่ะซึ่งโชคดีนะคะที่งูชนิดนี้เป็นงูไม่มีพิษและนิสัยก็ไม่ดุดันและก้าวร้าวจึงทำให้ที่นี่กลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับคนรักงูโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ การรวมตัวของฉลามวาฬ จากบนบกนะคะเราดำดิ่งสู่ทะเลกันบ้างดีกว่าค่ะหากคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการดำน้ำแล้วก็คุณต้องไม่พลาดการเดินทางมาเยือนเกาะอิสลาในประเทศเม็กซิโกเพราะที่นี่นะคะคุณจะได้สัมผัสกับปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเจ้าฉลามวาฬตัวนี้ล่ะค่ะซึ่งในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะไปจนถึงเดือนกันยายนของทุกปีเหล่าฝูงฉลามวาฬต่างก็พากันมารวมตัวอยู่บริเวณเกาะแห่งนี้เพื่อที่จะมากินไข่ของปลาทูน่าลายหรือว่าปลาโอลายนะคะซึ่งเป็นปลาทูน่าขนาดเล็กที่พบได้ทั่วโลกในน้ำเขตร้อนถึงเขตอบอุ่นเรียกได้ว่าเป็นความตื่นตาตื่นใจของนักท่องเที่ยวที่จะได้สัมผัสกับปลายักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกชนิดตัวเป็นๆในระยะเผาขนเลยล่ะค่ะซึ่งใครชอบดำน้ำแล้วก็ห้ามพลาดเลยนะคะ การรวมตัวของแมงกะพรุน เดินทางออกไปทางทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ไปประมาณห้าร้อยเมตรที่นี่นะคะคุณจะได้สัมผัสกับประเทศปาเลาหรือสาธารณรัฐปาเลาซึ่งเป็นประเทศหมู่เกาะเล็กๆในมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือทะเลสาบแมงกะพรุนซึ่งเป็นทะเลสาบนะคะที่ตั้งอยู่บนเกาะแม็กซ์ซาที่กลายเป็นสถานที่รวมตัวกันของเหล่าแมงกะพรุนจำนวนมากมายนับล้านล้านตัวซึ่งเป็นแมงกะพรุนนะคะที่ไม่มีพิษและก็ไม่เป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวและด้วยความมหัศจรรย์ของการรวมตัวของพวกมันนี่เองจึงทำให้เกาะแห่งนี้กลายเป็นหนึ่งในจุดดำน้ำยอดนิยมที่สุดแห่งหนึ่งของโลกที่นักดำน้ำทั้งหลายต่างก็อยากมาสัมผัสให้ได้สักครั้งในชีวิตแต่อย่างไรก็ตามนะคะที่นี่ก็มีกฎข้อห้ามเล็กน้อยในการมาเยือนนั่นก็คือห้ามดำน้ำแบบใช้ถังออกซิเจนในการดำน้ำลึกเพื่อไม่ให้ฟองอากาศที่ออกจากถังออกซิเจนไปสะสมอยู่ในตัวของแมงกะพรุนและจะนำมาซึ่งอันตรายในที่สุดนั่นเองล่ะค่ะ การรวมตัวของกุ้งน้ำจืด เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่หาชมได้ยากและหนึ่งปีนะคะจะมีให้ชมกันเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองซึ่งปรากฏการณ์ที่ว่านี้เกิดขึ้นที่แก่งลำดวนในอำเภอน้ำยืนของจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะคะไปจนถึงเดือนกันยายนของทุกปีกุ้งน้ำจืดจำนวนนับหมื่นหรือว่าอาจจะมากถึงนับแสนตัวต่างก็พร้อมใจกันนะคะเดินขบวนทวนน้ำขึ้นไปวางไข่บนเทือกเขาพนมดงรักโดยกุ้งฝอยเหล่านี้นะคะจะเริ่มออกเดินทางในช่วงเวลาระหว่างหนึ่งทุ่มไปจนถึงเวลาตีห้าของอีกวันและเพื่อไม่ให้กุ้งตกใจจนอาจจะเลิกการเดินขบวนนั้นผู้ที่สนใจที่จะไปเฝ้าดูกุ้งก็ควรอยู่ในความสงบไม่ส่งเสียงดังและปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัยนะคะทั้งต่อผู้เข้าชมเองและบรรดากุ้งตัวน้อยๆนั่นเองล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าความมหัศจรรย์ต่างๆเหล่านี้ มนุษย์อย่างเรานั้นนะคะ สามารถที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากไม่ร่วมมือร่วมใจกัน อีกหน่อยเราอาจไม่เหลือธรรมชาติที่สวยงาม ให้ได้สัมผัสแบบนี้ก็ได้นะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ